ไปครับ อุ้ยไอ้แจ้หนึ่งไอ้แจ้ไปไหนไอ้แจ้ลูกพ่อเต็มดอกนี้มา16,000กู
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
ไก่ จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงไก่ มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ มาโอเคเมื่อผมก็กราบสวัสดีเกียร์ผู้พิการทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะเกมของไก่แจ๊คือขนอนเด็ดของเรานะเพื่อนไก่จ๋านั่นเองนะโอเคมาจัดกันดีกว่าครับผมวันนี้ตุ่มที่496เดี๋ยวขอใส่ได้เบ็ด12ไปก่อนแล้วกันสวยงามอุ้มมือมามีวายคาร์ดมีเอเรอร์ตรงนี้42ไรไอ้แจ้มา216ว้าว เฮ้ยไอ้แจ้อุ้ย มันเกิดอย่างกับความหักเขา ว้าว457ว่ะ มาดี ไม่แย่ครับผมเบ็ด12 12นิดๆ12หน่อยหน่อยเข้าฟรีไปเลยแม่ไก่ ไก่โกโก้ไก่ เรียงลูกจนโตใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน <laughs> ไป ไอ้แจ้โอ้โหว่าวไปสองว่าวไปสาม มึงว่าวหมดเลยไม่ได้นะขอไว้ช่องสามโอ้โห เข้าทำไมก่อน ไม่เอาดิเพื่อนแกโอ้โห โอ้ยน้ำเกมาขอไว้ 20,000ครับคูณ8ไปแล้วจะไม่มีไวค้าให้กูเลยกดแม่งกูว่าแล้วครับ เอาไหล25เข้าทำไม งานลงไปรักมันเลยนะขอเบ็ด40ไอ้แจ้มาสวยงามไหลลุกไปลุกยาวๆ เบ็ด40อุ้ยเข้าไปหนึ่งดอกมาตีลา โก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 เชียเชียเชียเลโกเอาเอาอ่ะเชียเชียเชียเลโกเอาเอา โอ้เข้าฟรีข้างในหวงเหวง หวงเหวงมากมึงเข้ามาสวยงามไหลหน่อยเพื่อนโอ้โหมึงรู้จักคำว่าไหลเหล่าบ่ไอ้แจ้สองรู้จักนายเป็นเลยเป็น40ไอ้เบ็ด40ไอ้ ลงมาไอ้แจ้ลงมาไอ้แจ้ขาวไอ้แจ้ขาวโอ้โหแจ้ขาวไม่ลงอ่ะ กดแม่งหมั่นเที่ยวแล้ว ไม่ให้กูเหมือนเดิมแน่นอน กดแม่งไปกดแม่งไปวายคู่กันอย่างนี้ก็ให้กูไปเต็มกาลาเบ้ตอนนี้มา2,900ไหลไปก่อนเพื่อนสวยงามมาแต่ไม่3,900ไอ้แจ้หนึ่งเต็มกาลาเบ้ไปครับ อุ้ยไอ้แจ้หนึ่งไอ้แจ้ไปไหนไอ้แจ้ลูกพ่อเต็มดอกนี้มา16,000กูเลิกแล้ว โอ้ยไอ้เจลูกพ่อ ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้ไป ไป ไอ้แจ้มา36,000ไป40โอ้โหพอเลิกเลยครับดอกเดียวไอ้สองคืนนี้ที่สองโต๊ะมุนด้านไหน เท่าไหร่ทั้งหมด37,000นะโอเคพอเลิกเลยสำหรับไอ้แจ้โอ้โหเป็น40เองเพื่อนครับเวียวันนี้เมื่อไรมาที่ประมาณ38,000นะเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้าเพื่อนบ๊ายบายแชร์กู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 